สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง หลักธรรมทางพุทธศาสนาเรื่องทิศ6นะครับ ซึ่งเรามีข้อมูลมาจากเอกสารทิศ6.pdf
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลักธรรมนี้เนี่ยเปรียบเทียบความสัมพันธ์สำคัญสำคัญรอบตัวเรากับทิศทั้ง 6 เลยนะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า แนวคิดนี้เนี่ยมันถูกเสนอเป็นแนวทางสู่ความสงบสุขในสังคมได้ยังไงบ้าง ตามข้อมูลที่เรามีนี่แหละครับ
อือฮึ
การเปรียบเทียบกับทิศต่างๆ เนี่ย เบื้องหน้า ขวา หลัง ซ้าย บนล่าง ผมว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจดีนะครับ
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย แนวคิดหลักของทิศ6ก็คือ เหมือนการวางกรอบความสัมพันธ์ แล้วก็ การปฏิบัติที่เหมาะสมต่อกันนะคะ
ครับครับ
เหมือนเราแสดงความเคารพต่อทิศทางสำคัญในชีวิตของเรา ซึ่งเอกสารก็ชี้ว่าสิ่งนี้แหละเป็นพื้นฐานสำคัญเลยของการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกในสังคมค่ะ
อ๋อ ครับ งั้นเรามาลองเจาะลึกรายละเอียดกันหน่อยนะครับ เอกสารระบุไว้ค่อนข้างชัดเลยว่า แต่ละทิศหมายถึงใครบ้าง
ค่ะ
อย่างทิศเบื้องหน้าอันนี้คือบิดามารดา ใช่ไหมครับ มีนัยยะถึงผู้ที่มาก่อนคอยนำทางเรา ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ทิศเบื้องขวาก็คือครูอาจารย์ ผู้ให้ความรู้แก่เรา
ครับ
ทิศเบื้องหลัง อันนี้ก็คือคู่ครองสามีภรรยาค่ะ
อือหือ
ส่วนทิศเบื้องซ้ายก็คือมิตรสหายเพื่อนแท้ของเรา แล้วก็ทิศเบื้องบนก็คือพระสงฆ์หรือผู้ที่ชี้แนะทางธรรมให้กับเรานะคะ
ครับผม และสุดท้ายก็คือทิศเบื้องล่าง อันนี้ก็จะเป็นลูกน้อง คนในปกครอง หรือผู้ที่เราต้องดูแลรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
หู การแบ่งแบบนี้มัน ค่อนข้างครอบคลุมความสัมพันธ์หลักๆ ในชีวิตเราเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วประโยชน์ที่เอกสารเน้นย้ำนี่คืออะไรครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
ประเด็นสำคัญที่เอกสารนี้ชี้ให้เห็นนะคะ ก็คือการช่วยให้แต่ละคนเนี่ยตระหนักถึงบทบาทแล้วก็หน้าที่ของตัวเองที่มีต่อคนอื่นๆ ในความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ให้รู้เฉยๆนะคะ แต่เป็นการสร้างแนวปฏิบัติที่ดีต่อกัน ไม่ว่าจะในบ้านที่โรงเรียนที่ทำงานหรือในชุมชน
อ๋อ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอกสารก็มองว่านี่คือกลไกสำคัญเลย ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็นำไปสู่สังคมที่สงบสุขได้ค่ะ
พอจะเห็นภาพตามครับ แล้วตัวอย่างการปฏิบัติจริงที่เอกสารยกมานี่ มีอะไรที่มันสะท้อนแนวคิดนี้ชัดๆ บ้างครับ
มีหลายส่วนเลยค่ะ อย่างหน้าที่ของลูกต่อพ่อแม่ ที่เอกสารไม่ได้บอกแค่ว่าให้กตัญญูเฉยๆ
ครับ
แต่ระบุเป็นการกระทำที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรมเลย เช่น ช่วยเหลือกิจการงาน หรือว่าเชื่อฟังคำสอนคำแนะนำซึ่งมันเป็นการเชื่อมโยงความรู้สึกข้างในออกมาสู่การปฏิบัติภายนอกให้เห็นนะคะ
อ๋อ น่าสนใจครับ ที่เน้นการกระทำด้วย แล้วกับทิศอื่นๆล่ะครับ อย่างเช่น ครูอาจารย์ หรือว่าเพื่อนๆล่ะครับ
ค่ะ กับครูอาจารย์ เอกสารก็จะเน้นเรื่องความเคารพ การตั้งใจเรียนรู้ ไม่แสดงความก้าวร้าว
ครับผม
ส่วนกับเพื่อนๆมิตรสหายก็คือเรื่องความซื่อสัตย์ ความจริงใจต่อกัน ไม่หลอกลวงกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเอกสารมองเป็นพื้นฐานของความไว้วางใจเลยค่ะ
ครับครับ แล้วถ้าบทบาทมันเปลี่ยนไปล่ะครับ สมมุติว่าเราเป็นหัวหน้าคนเป็นนายจ้าง เอกสารได้ให้แนวทางไว้ไหมครับว่าควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องล่างยังไง
มีค่ะ ในกรณีนั้นเนี่ย เอกสารจะเน้นเรื่องการมีเมตตา ซึ่งดูจะหมายถึงความปรารถนาดี ความใส่ใจนะคะ ไม่ใช่แค่สงสารอย่างเดียว
อือฮึ
แล้วก็ต้องปฏิบัติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความยุติธรรม มีการจัดสรรงาน ผลตอบแทนให้เหมาะสมตามกำลังตามความสามารถของเขาค่ะ
การระบุหน้าที่การปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนแบบนี้ ฟังดูเหมือนเป็นกรอบการดำเนินชีวิตได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น เอกสารเชื่อมโยงหลักการนี้กับการสร้างสังคมที่สงบสุขโดยรวมยังไงครับ
เอกสารเน้นย้ำนะคะว่า ถ้าแต่ละคนเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองต่อบุคคลในทิศต่างๆ อย่างเหมาะสม โดยมีพื้นฐานคือความเมตตาแล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยลดความขัดแย้งลงได้เยอะเลย แล้วก็สร้างบรรยากาศของการเกื้อกูลกัน ซึ่งอันนี้ก็คือหัวใจสำคัญของสังคมที่สงบสุข ตามแนวทางที่เอกสารนี้นำเสนอนะคะ
นำไปสู่สังคมโดยรวมที่ดีขึ้นสงบสุขขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ เป้าหมายหลักที่เอกสารนี้พยายามจะสื่อสารเลยก็คือ การสร้างสังคมที่สงบสุข ผ่านความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็การที่แต่ละคนเข้าใจและทำหน้าที่ของตนต่อผู้อื่นในความสัม